อ่าก็ขอสวัสดีก่อนเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็อยู่ในเกม eFootball สองพันยี่สิบห้า นะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ก็มีตัวมาแจกอีกแล้วนะครับ ไม่ใช่แจกดิอ่าเป็นแลก ห้าพัน eFootball Point นะครับสำหรับ Gabriel Martinelli นะครับ ตัวนี้ก็เป็นปีกนะครับ เป็นปีกซ้ายนะ ตัวนี้ใครที่อยากลองก็สามารถแลกกันได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Prolific Winger นะครับ เล่นได้ทั้งปีกต่ำและปีกสูงนะครับ เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตไปแลกก่อนนะครับ อ่า ตอนนี้ก็แลกมาเรียบร้อยครับ Martinelli ขอรับก่อนนะครับ อ่า ก็ใส่เรียบร้อยฮะ อัพเรียบร้อย หยิบมาเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายนะครับ Martinelli อายุ ยี่สิบสาม ปีครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ ส่วน Playing Style นะเป็น Prolific Winger นะครับ เล่นได้ทั้งปีกต่ำและปีกสูง แล้วก็สามารถอัพเล่นหน้าได้ด้วยนะ แล้วก็ฝั่งขวาก็เล่นได้นะครับ มาดู Stat Overall นะก็อยู่ที่ เก้าสิบสี่ ครับ boost ก็ เก้าสิบแปด นะครับ มีส่วนร่วมเกมรุก แปดสิบสอง ครับ ball control เก้าสิบเอ็ด แล้วก็เลี้ยงบอล เก้าสิบสาม นะครับ tight possession แปดสิบสอง นะครับ ส่วนอ่า stat ที่ได้ๆหน่อยก็จะเป็นการส่งบอลนะครับ ก็มีการจบสกอร์อยู่ที่ เจ็ดสิบแปด นะ ก็น่าจะพอได้ป่วนนะ ประมาณนี้นะ skill โหม่งนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกมั้งเนาะ แล้วก็มีบอลโค้งที่ เจ็ดสิบแปด นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะตัดเข้ามาปั่นได้นะครับ เด่นๆเลยก็จะเป็นความเร็วครับ speed ต้น โอ้ stamina แปดสิบแปด เลยนะ ส่วน skill ก็มี Marseille Turn Heading นะ โอ้ มี skill ส่องไกลด้วยนะ chip shot control นะครับ first time shot แล้วก็โอ้ พอได้ปั่นนะครับ Offside Killer นะ ส่วน skill เพิ่มเติมก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีฮะ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวเราเราขอลองเล่นก่อนนะครับ ส่วนตัวนี้เดี๋ยวผมคิดว่า น่าจะยังไม่ได้ใช้หรอกมั้งเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูนะ ว่ามันจะดีหรือเปล่า แต่ Martinelli ก็คือเร็วจ๋าแน่นอนนะ เรามาลองดูฮะ ตัวนี้น่าจะป่วนได้เยอะ พอสมควร อู้แต่กระตุกจัดเลย มาปั้นก่อน <laughs> โอ้โห ไม่ถึงว่ะ เดี๋ยวลองดู step เขาก่อนฮะ แต่เราต้องเล่นเกมสวนนะ โอ้โห จังหวะนี้โล่งเลยฮะ ขอลองความเร็วหน่อยครับ Martinelli ฮะ จี้เข้าใส่ จี้เข้าใส่ เปิดให้ โอ้ยไม่ถึงฮาแลนด์ว่ะ อู้แต่เร็วจริงๆฮะ แต่จังหวะนี้เขาจะสวนนะซาร่า <laughs> อู้ตัดได้ว่ะ โอ้ อันตรายเหมือนกันนะ ตัดได้ฮะ รับให้แน่นแล้วสวนให้เร็วฮะ Martinelli มาร์คเซเทิร์นไปหนึ่งครั้ง แต่ โอ้โห ส่ง โอ้ ได้ โรดิโก้ ให้สวย ม้วนสวย จัด ตัดเข้าในฮะ เปลี่ยนแกน โอ้ แล้วจะโดนสวนคืนอีกแล้วซาร่า โอ้โห วันนี้สร้างปัญหาจัดเลยซาร่า อืม เกือบโดน เอาให้อยู่ ตัดได้นะเอาอีกแล้วจะสวนอีกแล้วซาก้า หน้าโล่ง แตะสวย แตะอีกโอ้โหเร็วจัด เร็วนะแต่ฝืน ยิงไม่ได้ม้วน โอ้ฝืน <laughs> หมดครึ่งแรกยังไม่ทำอะไรเลย ปั้น Martinelli อย่างเดียว <laughs> มาสวนอีกครั้ง เป๊ปให้ ให้สวย แล้วจะโอ้หลุดเลยฮาแลนด์ได้เลือกก็ เรียบร้อยหนึ่งศูนย์นะจัดไปครับฮาแลนด์ ได้หนึ่ง assist แล้วนะเออธรรมดาที่ไหนอ่ะ <laughs> เอาให้อยู่ตัดได้แล้ว ขึ้นมาหลุดเลย แตะ ขอม้วนหน่อยแตะ อู้ยยาวอ่ะ <laughs> อันนี้ก็ น่าจะใช้ฝีมือ ส่วนตัวนิดนึงนะอูแต่เกือบโดน <laughs> อันนี้ก็เป็น skill play ด้วยนะสำคัญนะครับ อืมยังอยู่ สำหรับใครที่ skill play ดีๆน่าจะใช้ดีนะแต่ยังวันนี้สวนอีกแล้ว แตะสวย นี่ฮะ เป๊ป ปาดเลยโอ้ ค่อนข้างว่างนะ Martinelli หาตำแหน่งได้ค่อนข้างดีเลยแหละ เอาแล้วครับเปลี่ยนตัว โอ้ยังเหลือนะครับแปดสิบนาที หลอดแดงนะดูซาก้าหมดแล้วนะตัวนี้ก็น่าจะเป็นจุดด้อยๆเนี่ย สำหรับใครที่ใช้ก็อ่าน่าจะใส่เป็น skill super sub มานะแล้วก็ลงป่วนครึ่งหลังนะครับเพราะว่าเร็วมากนะช่วงท้ายๆเกมอ่ะอ่ากองหลังฝั่งเขาน่าจะ หลอดน่าจะเกือบหมดแล้วครับก็ เราสามารถลากจี้ได้สบายนะครับสำหรับใครที่ใช้นะตัวนี้ดีนะก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Martinelli นะครับใครที่อยากใช้ก็สามารถไปแลกกันมาได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็อ่าประมาณนี้ฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสำหรับวันนี้ก็